สวัสดีจ้า มาพบกันในครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า หอมกำลังจะทานข้าวนะคะ คิดว่าทานข้าวเสร็จแล้วก็จะเข้ารั้วเข้าสวนจ้ะ พอดีคุณแลมโบ้เขากลับมาจากทำงานนะคะ แกก็ซื้ออาหารการกินมาไว้ให้นั่นแหละ <laughs> มาดูกันนะคะว่าแกได้อะไรมาบ้างจ้ะ อันนี้ภูมิใจมากๆเลย แกได้มะละกอดิบมาให้นะคะ จะมาจากไหนไม่สำคัญนะคะ ขอให้ดิบก็แล้วกันนี่ดิบเลยค่ะ อันนี้สดๆเลยนะคะ ก็มี papaya มะละกอ กระเทียม vitlök coconut milk กะทิจ้า mango มะม่วงนะคะ คล้ายๆกับมะม่วงในน้ำเชื่อม fruktcocktail นะคะ Gladnudlar วุ้นเส้นค่ะ Ritnudlar ขนมเส้นขนมจีน Blandfärs เนื้อหมูเนื้อวัวบดรวมกันนะคะ อันนี้เขาจะมีส่วนลดนะคะ คล้ายๆกับใกล้ใกล้วันหมดอายุค่ะ เราต้องรีบเอาเข้าตู้แช่จ้ะ Lutfisk นะคะ เนื้อปลาค่ะ เนื้อปลานะแกซื้อมาให้สี่ถุงเลยค่ะ เดี๋ยวจะแยกใส่ถุงเฉพาะพอทำกินนะ แล้วเราก็เอาเข้าช่องฟิตจ้ะ Revbenet ซี่โครงหมูค่ะ Clementin ส้มจ้าพี่น้องจ้าหอมก็ได้จี่พริกนะคะ เป็นพริกที่คุณแลมโบ้ซื้อมาจ้ะเราจี่ในเตาผิงนะคะ จี่พริก แล้วก็หอมค่ะ กระเทียมค่ะ จะตำน้ำปูเจ้าเพื่อถนอมพริกนะคะ เพราะว่าคราวก่อนคุณแลมโบ้ซื้อมาเยอะมากจ้ะ จะตำเป็นสำเร็จเอาไว้นะคะ อยากทานเมื่อไหร่เราก็ออกมาจัดผักจัดนึ่งขนมข้าวเหนียวจ้ะ แล้วก็เมนูที่รออยู่ก็เป็นแกงส้ม แล้วก็ไข่เจียวนี่แหละจ้า เดี๋ยวมาทานข้าวกันก่อนนะคะ แล้วจากนั้นหอมจะพาตำน้ำปูเจ้า น้ำชาอุ่นๆจ้ะ อุ้ยท้องร้อง มาจ้าพี่น้องจ๋ามาทานข้าวด้วยกัน ทานข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวจะพาทำงานจ้ะถ้าอากาศดีนะ เตรียมชุดเข้าสวนแล้วค่ะ แลมโบ้ก่อไฟจ้ะ ทานข้าวเสร็จแล้วจะตำน้ำปูเจ้า สุดยอด คุณนุชออนอนันต์ถามว่าคุณแลมโบ้ทานแกงส้มไหม ไม่ทานนะคะ แต่เขาบอกว่า ser godt ut ก็คือ มองดูแล้วน่าทานมาก แลมโบ้น่ารักมาก <laughs> ถูกใจแม่บ้านเลยจ้ะมะละกอดิบคราวก่อนซื้อมาก็กึ่งสุกกึ่งดิบ แต่ก็หวานอยู่จ้ะ แกทำงานพิเศษของเขานะคะ เหมือนเดิมจ้ะ12 ชั่วโมง เข้าตอนบ่ายออกเช้าตรู่จ้ะแกก็เลยได้ตื่นเช้านะคะ บอกแกบอกว่าทานข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวจะขอเข้าสวนหน่อย แกบอกทะลึ่งแล้ว <laughs> แกเห็นอากาศมันมืดๆจ้ะ แต่ว่าหอมชอบทำแล้วมันไม่เหนื่อยจ้ะ แอนสกริง
Au. Oj.
โอ้ย อร่อยมาก แช่ข้าวเหนียวไว้ด้วยนะคะ หิวเมื่อ อยากจะทานข้าวนึ่งเมื่อไหร่ก็นึ่งเอาจ้ะแช่ข้าวเหนียวไว้ละ ยอดสุดยอด ลืมบอกพี่น้องไปจ้ะเมื่อวานนี้คุณเลมโบ้ไปเข้างานตอนบ่ายใช่ไหมคะ หอมเข้าสวนเลยค่ะฝนตก เชอะแฉะแต่ก็อยากเข้า ไม่งั้นก็คาใจจ้ะ ไปทำความสะอาดทานน้ำ เก็บกิ่งไม้จ้ะฝนก็ตกแฉะแฉะแฉะ ตั้งกล้องไม่ได้ <laughs> เอากล้องไว้ในเรือนกระจกจ้ะ ทำเพลินเลยค่ะทำจนมองไม่เห็นน่ะ ทำจนมองไม่เห็น ต้นไม้แล้วก็ กวาดเอา แล้วก็ดึงเอาซังเก่าของดอกไม้ริมบ่อปลาอะไรทำหมดเลยค่ะตอนนี้ก็กองไว้ประมาณ20กว่ากองอ่ะ ใบหญ้าแล้วก็ กิ่งแห้งอะไรปรากฏว่าหน่อใหม่เขาเริ่มแตกแล้วจ้ะ ถ้าเราไม่รีบทำนะคะ เราจะไปกวนหน่อใหม่ค่ะ ก็ถือว่าโชคดีที่เราได้ทำไว้นะคะเอากองไว้เต็มเลยค่ะกองแล้วเมื่อคืนนี้แบบว่าลมแรงมากดีที่ ไอ้ ต้นเก่าของดอกไม้พวกเนี้ยมันเปียกค่ะฝนตกถ้าเรากวาดไว้ตอนที่มันไม่เปียกนะมันปลิวไปหมดเลย ลมอื้ออึงจ้ะ แต่ขณะนี้ไม่มีลม อากาศมืด ถ้าทานข้าวเสร็จแล้วตำพริกน้ำปูแล้วถ้ามัน ฝนไม่ตกก็จะพาเข้าสวนจ้ะ ให้แกดูหนังฟังเพลงเต็มที่ให้อยู่บ้านเต็มที่เลย เพราะว่า อาทิตย์นี้แกทำโอ12 ชั่วโมงแล้วค่ะ แกก็ก่อฟืนก่อไฟเอาผ้าลงไปซักนะคะ ให้แกได้นอนดูหนังดูละครจ้ะเย็นๆก็เดี๋ยวเข้ามาแจมกับแก บอกว่าฉันไปกวาดเอาไว้แล้ว เมื่อคืนนี้ ตอนที่คุณไม่อยู่บ้าน <laughs> แกบอกว่าดูแอร์เย็ดแต่ก็แหละนะ <laughs> เขาบอกว่าคุณนี่ทะลึ่งมาก เขาล้อเล่นจ้ะ โอ้ย สุดยอด ซื้อมาให้อีกปลา <laughs> ทานอาหารพวกนี้แหละพี่น้อง ร่างกายเราจะได้แข็งแรงจ้ะ ก็มีหลายๆท่านนะ บอกว่าทำไมถึงแข็งแรงจังอายุ60แล้ว <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขจ้ะ เพราะว่าเราทำมาตลอดชีวิตในการทำงานแบบนี้นะ เพราะเราชอบเราทำงานแบบนี้มาเนิ่นนานค่ะ ตั้งแต่โตมาเนาะ <laughs> เราก็เลยร่างกายเราก็เลยแข็งแรงน่ะ แล้วทานอาหารพวกนี้จ้ะชื่นใจ ช้อนทองรุ่นเนี้ย มันเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นที่ซื้อมารุ่นเล็กก็เอาติดกลับบ้านไปด้วย <laughs> ให้ลูกเบียร์ลูกแพทบ้าง แล้วก็เหลืออีกคู่หนึ่ง เหลืออีก2คู่ มาถึงสวีเดนคุณเลมโบ้ซื้อให้อีกแพ็คหนึ่ง 4คู่นะคะ แต่มันใหญ่ เวลาทานไปมันอาจจะชนฟันดังแก๊กแก๊กแก๊กนะท้องก็ร้องไปกลับจากสวนมาได้อีกมื้อหนึ่งนะคะ มีไข่แล้วก็มีแกงค่ะ มองเห็นสวนแล้วโอ้ยใจขึ้นพี่น้องอยากเข้าสวนจ้ะ ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พออากาศเปิดต้องรีบทำค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเบี้ยดอกไม้มันขึ้นมาใหม่มัน ดูแลเขาแล้ว มันจะไปชนเอาหน่อใหม่เขาเสียหายได้จ้ะ คุณเลมโบ้ลงไปชั้นใต้ดินจ้ะจะไปก่อไฟ วันนี้หน้าที่พ่อบ้านก่อไฟเอาผ้าลงไปซักจ้ะ น้ำซับเยอะมากน้ำเยอะมาก รสชาติ อมเปรี้ยวอมหวานอร่อย ลูกไม่สวยแต่ทำไมมันอร่อยจัง ถ้าบอกอร่อยแกก็ซื้อมาให้อีกจ้ะ ยอดสุดยอด ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาตำน้ำปูพาตำน้ำปู ก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ พริกของเราก็ลอกกาบเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เจ้าน้ำปู วันก่อนตำไปค่อนกระปุกแล้วนะคะ แล้วมีกระปุกใหม่มาเพิ่มจากเราซื้อมา2กระปุกนะคะ หอมแล้วก็กระเทียมก็จะออกเป็นสีนี้หน่อยเพราะเราหมกนะ นี่ค่ะพริกก็ลอกกาบเสร็จแล้วมาเดี๋ยวมาตำน้ำพริกน้ำปูกันเจ้า หอมกระเทียม พริก เกลือค่ะ น้ำปูเจ้า หอมเตะจมูกน้ำปูทำมาจากปูนะคะ ชูรสจ้า น้ำปลานิด บดจ้ะ หอมมากหอมมากพี่น้อง บางคนก็ใส่ตะไคร้นะคะ บางครัวก็ใส่มะนาวจ้ะ ครัวนี้ไม่ต้องใส่ตะไคร้ไม่ใส่มะนาวจ้ะ ใส่ใจอย่างเดียว ใส่ใจในการกินค่ะ <laughs> ใส่ใจในการกินเจ้า <laughs> ของมันหายาก เราต้องให้ความสำคัญกับมันจ้ะ หายาก แถมยังมาไกลด้วย มาจากทางบ้านเราเลย โอ้ยหอมขนาดอะ หอมขนาด หอมขนาด ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บน้ำพริกเอาไว้ หิวเมื่อไหร่ก็นึ่งข้าว นึ่งผักจ้ะ เดี๋ยวออกจากโคกก็ขอจิ้มสักหน่อย ล้ำบ่ล้ำกัด ปรุงเอาเจ้า อร่อยไม่อร่อยก็ปรุงเอา พุทโธตโมสังโฆอย่างมาลำใบลำเง่าจะอี ล้ำขนาดอะ ล้ำกว่า เตือดที่แล้วก่อนอะ <laughs> อร่อยกว่าครั้งที่แล้วอีกพี่น้อง หอมขนาดเลยเจ้า น้ำพริกน้ำปูของเฮา หอมขนาด หอมขนาดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพริกน้ำปูของเฮาปิดฝาไว้นะคะ เก็บเข้าตู้เย็นค่ะ เก็บได้นานเลย ก็ต้องขอขอบคุณพ่อบ้านใจดี แล้วก็ขอขอบพระคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามให้กำลังใจเสมอมาจ้า วันนี้ก็ได้มีคลิปรวมๆมาฝากพี่น้องกันแล้วฮะ ก่อนจะเข้ารั้วเข้าสวนจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ